ตรงนี้ครับจุดตายครับของเก๊ทำไม่ได้ครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกเพจเจมส์บ้านโคกวันนี้ยินดีที่ได้มาพบกันครับ ผมจะมาแบ่งปันความรู้ ดูพระหล่อโบราณของหลวงพ่อทบครับเป็นพิมพ์พระกริ่งเพ็ชรกลับ ออกวัดโบสถ์โพธิ์ทองพศสองห้าหนึ่งหกเป็นเนื้อนวโลหะการสร้างจำนวนห้าร้อยองค์ครับ การสร้างตามแบบโบราณกาลใช้หุ่นเทียนเบ้าดินประกบเทช่อ เชื่อว่ามีพุทธคุณเข้มขลังพลิกชีวิตกลับร้ายกลายเป็นดี ครับเรามาดูครับอันดับแรกดูที่พิมพ์ทรงพระครับ เม็ดพระศกจะคมชัดครับเป็นเม็ดเลยครับ จมูกองค์พระจะโด่งครับ การวางมือจะต่างจากพระกริ่งทั่วไปครับ โดยมือขวา ของท่านจะ ถือน้ำเต้า ส่วนมือซ้ายจะทิ้งดิ่งลงครับจะตรงข้ามกันครับ ที่หัวแม่มือด้านขวานิ้วโป้ง จะเป็นแท่งครับ ฐานบัวเป็นเม็ดคมชัดครับ เรามาดูด้านหลังครับเส้นจีวรจะคมชัด ที่ฐานตัวหนังสือหล่อในพิมพ์นูนขึ้นมาครับอ่านว่าเพชรกลับ ครับจะต้องมีความคม ส่วนมากตัวหนังสือจะติดไม่เต็มครับ ครับดูรอยตะเข็บด้านข้างองค์พระครับจะต้องมีให้เห็นนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์เบ้าประกบครับ นายช่างเขาก็จะใบตะไบแต่งครับ ครับใต้ฐานก็อุดกริ่งทองแดงทุกองค์ครับ โดยการตัดช่อแต่งตะไบแล้วก็อุดกริ่งที่หลังครับ ก็จะเห็นรอยตะไบครับต้องมีครับทุกองค์ครับ โค้ดตัวเลขและตัวหนังสือ แกะด้วยสิ่วมือครับตรงนี้ของเก๊ยังทำไม่เหมือนครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดตายครับ ครับสำหรับเนื้อหาธรรมชาติของพระหล่อโบราณผมก็ได้สอนไว้แล้วครับใน อี พี ก่อนๆครับก็ให้เพื่อนสมาชิกครับเปิดย้อนหลังดูกันครับผม ครับสำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ